เมื่อคุณทำสามสิ่งนี้ คนที่หลงตัวเองจะสูญเสียอำนาจเหนือคุณอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเคยเป็นเจ้าแห่งการควบคุมคุณ แต่วันนี้ คุณจะได้เรียนรู้วิธีการกลับมาเป็นเจ้า ของชีวิตของตัวเองอย่างเต็มที่ สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือสร้างชีวิตที่เป็นของคุณจริงๆ สิ่งที่คนหลงตัวเองกลัวที่สุดคือ การเห็นคุณมีความสุขโดยไม่ต้อง พึ่งพาพวกเขาเลย พวกเขาต้องการให้คุณรู้สึกว่า ชีวิตของคุณไม่สมบูรณ์ ถ้าไม่มีพวกเขา พวกเขาต้องการให้คุณต้องการพวกเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะนั่นคือที่มาของอำนาจทั้งหมดที่พวกเขามี แต่เมื่อคุณเริ่มใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ทำในสิ่งที่คุณรัก ใช้เวลากับคนที่เติมเต็มจิตใจคุณ ตัดสินใจด้วยตัวเอง และยิ้มได้โดยไม่ต้องขออนุญาตใคร นั่นแหละคือจุดที่กำแพงของพวกเขาจะเริ่มพังทลายอย่างน่าอัศจรรย์ สิ่งที่สอง หยุดรับคำพูดของพวกเขามาทำร้ายตัวเอง จำไว้ว่า ทุกคำที่คนหลงตัวเองพูดเกี่ยวกับคุณ มันคือการสะท้อนความรู้สึกของพวกเขาเอง เมื่อพวกเขาบอกว่าคุณไร้ค่า จริงๆ แล้วพวกเขากำลังพูดถึงความกลัวของตัวเอง เมื่อพวกเขาบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ จริงๆ แล้วพวกเขากลัวว่าคุณจะทำได้และ จากพวกเขาไป เมื่อพวกเขาโจมตีคุณจริงๆ แล้วพวกเขากำลังป้องกันตัวเอง ดังนั้น หยุดรับคำพูดเหล่านั้นมาเป็นความจริงซัก สร้างกำแพงป้องกันหัวใจของคุณ ปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นผ่านไป โดยไม่ทำให้จิตใจคุณเจ็บปวดอีกต่อไป คุณรู้ว่าคุณเป็นใคร และนั่นมันเพียงพอแล้ว และสุดท้าย ยืนหยัดในคุณค่าของตัวเอง นี่คือจังหวะชี้ชะตา เมื่อคุณมองตรงเข้าไปในดวงตาของคนหลงตัวเอง และบอกพวกเขาด้วยเสียงที่มั่นคงว่า เฮ้ คุณไม่สามารถควบคุมฉันได้อีกต่อไป ฉันไม่กลัวคุณอีกแล้ว ฉันรู้ว่าฉันมีค่า และฉันสมควรได้รับความเคารพ ในวินาทีนั้น พลังจะเปลี่ยนมืออย่างมหาศาล คุณไม่ได้พยายามชนะหรือแก้แค้นใคร คุณเพียงแค่ยืนหยัดในความจริงของตัวเอง และนั่นแหละคือสิ่งที่จะทำลายเกมทั้งหมดของพวกเขา จำไว้ว่า การเอาชนะคนหลงตัวเองไม่ได้หมายความว่า คุณต้องทำร้ายพวกเขา มันหมายถึงการหยุดให้พวกเขาทำร้ายคุณ มันหมายถึงการกลับมาเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง มีความสุข มีอิสระ และมีศักดิ์ศรี และนั่นคือชัยชนะ